ฝันว่ารถชน ฝันว่าขับรถชนแต่คุณไม่ได้รับบาดเจ็บหรืออันตรายใดๆ ทำนายว่าการงานที่ทำอยู่อาจจะเจอปัญหาติดขัด แต่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ความรักช่วงนี้คนโสดจะพบคนถูกใจในเร็วๆนี้ การเงิน ช่วงนี้จะได้ลาภจากการเสี่ยงโชคหรือโชคลาภจากการค้าขายและหน้าที่ในการงาน หากคุณทำงานด้านการค้าขายจะได้กำไรงามในช่วงนี้ หากในฝันคุณได้รับบาดเจ็บ หรือทำให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บไปด้วย ให้ระมัดระวังเรื่องการสูญเสียทรัพย์สิน ให้ระมัดระวังเรื่องการพูดจากับคนรัก และอาจจะมีปากเสียงกันได้ เลขนำโชค 2 4 7 ฝันว่าคนอื่นขับรถมาชนรถของคุณ ทำนายว่า ช่วงนี้ให้มีสติในการใช้ชีวิต ให้มีสติในการทำงาน อาจจะถูกตำหนิจากเจ้านาย หรืออาจจะมีผู้ใหญ่กำลังจับตาดูคุณอยู่ มีเกณฑ์จะโดนโยกย้ายงานหรือย้ายตำแหน่ง แต่หากในฝันรถของคุณเสียหายหนัก ให้ระวังคนรู้จักจะนำพาเรื่องเดือดร้อนมาให้คุณปวดหัว ช่วงนี้ให้ระวังทรัพย์สินเสียหาย ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดมีเกณฑ์จะได้พบคนถูกใจในต่างที่อยู่ เลขนำโชค 3 6 9หากคุณชอบหรืออยากติดตามข่าวสารใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ